ค่ะ กราบสวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
พ่อแปง
ลุงแปงค่ะ
ค่ะ ลุงแปงนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาลุงกับเขาเลยเนาะลุงเนาะ
เขาอยู่
ค่ะ มางวดนี้เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังค่ะ ฝันจังใดลุง
เออ เนี่ยว่าฝันเห็นคนแก่นี่ล่ะ คนเฒ่านี่ล่ะ
ค่ะ
มันกินเหล้าเมากันนะ มันกินเหล้าเมาแล้วย่างไปหาเขา ย่างไปปุ๊บ
ค่ะ
ย่างไปปุ๊บ เพิ่นก็เลยกระโดดลงมาเลยนะ นั่งในแคร่เด้ คือแคร่ตัวนั้นก็บ่แม่น
ค่ะ
เพราะว่าแคร่แนวนี้ละ ก็บ่แม่นว่าโดดลงปุ๊บเพิ่นก็มึนแล้ว เพิ่นสูนขนาดเลย
ค่ะ
เพิ่นเครียดแบบจริงจังเลยเด้
โอ้ ค่ะ
สิฆ่าคนเลยเด้ บาดมีเด็กน้อยผู้บ่าวประมาณ 17 18 ปีเนี่ย มันลงมาห้าม
ค่ะ
เซาๆ คนน่ะ อย่าไปแน่นี่ เขาบอกมันบ่ดี แล้วข้อยห้ามเจ้าบ่ฟัง ข้อยสิเข้าทาง เข้าทางข้อยนั่น
ทางลุง
เออ เข้าทางนี้ได้นั่นน่ะ ข้อยห้ามฟัง ข้อยบ่ไปทางเจ้าได้
ค่ะ
ผู้เฒ่าคนนั้นเลยหยุดเลยนะ หยุด หยุดทันทีเลยนะ บ่ขึ้น บ่มึน บ่ฮ้าย บ่หยังเลยนะ
ค่ะ
ก็เรื่องหัว มาฆ่ากันตีกันหยัง กินเหล้าเมา ว่ามันขวดเหล้านะ มันก็ขวดใหญ่นะ มันก็ตั้งอยู่เทิงแคร่เจ้าโคอยู่
ค่ะ
เพิ่นกระโดดลงไปเลย ที่จังนั้นนี่แหละก็บ่นั่น
ที่จังนั่งอยู่แคร่นี่บ่ลุง
แล้วตั้งอยู่ในแคร่ ก็กระโดดเพิ่นฮ้าย
สูนขึ้นบักใหญ่
สูนขึ้นบักใหญ่จะฆ่าคนนะ
อ๋อ
เพราะว่า ค่ะ เซาๆ มันก็บ่เซาได้ มันนิดหน่อย ผู้บ่าวมันย่างไปปุ๊บ ย่างไปปุ๊บ มันก็เลยว่า หัว เซาๆ อย่าไปขึ้นแนวนี้ได้ มันไปขึ้นแนวนี้ ข้อย คันเจ้ามึนบ่เซานี่ ข้อยห้ามบ่อยู่นี่ ข้อยจะบ่เข้าทางข้างเจ้าได้ ไปเข้าข้างผู้นี้ได้ มันว่า
ค่ะ
บาดผู้เฒ่าเลยหยุดเลยนะ หยุดทันทีเลยนะ บาดคนผู้สูนนั่น ผู้เฒ่าคนนั้นก็ฮู้อยู่ ฮู้จักกันลาวกับลาว
เพิ่นเสียชีวิตบ่ลุง
บ่แล้ว ยังอยู่ตรงหน้า บ่แล้ว
โอ้ ค่ะ
ถามมึงอายุลาวเว้น
ค่ะ
ว่าน แต่ว่ามาถามลาวว่านนี่นะ
ค่ะ
เมื่อเขาล็อกกันพอดีนะ เอาละพี่อ้ายละพี่อ้าย ทั้งซุ่มพี่ซุ่มน้องก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วว่าอายุจะกี่ปีแล้วพี่อ้าย 87 แล้ว
ได้ 87 ปี
เออ
ค่ะ
ข้อยเลยก็จะให้เลข ข้อยฝันน่ะ ก็ให้อายุลาวนั่นละ เพราะว่าลาวผู้สูน เพิ่นว่าสูน ว่าสูนบ่มีนะ
เพิ่นสูนเนาะ
สูนบ่มีนะ เพิ่น ค่ะ มันให้หมู่ข้อยนะ อย่าไปหาตีหมู่ข้อย คือว่าในแคร่ตัวนี้ครับ เราตั้งไว้อยู่ พอลงไปอยู่ทางพุ่น ในเสาพุ่นก็เห็นเพิ่นอันนี้ได้ เด็กน้อยก็ย่างว่าหั่น คือว่าในนี่ละ
ค่ะ
ว่าแล้วเขาห้าม ลาวก็หยุดเลยนะ เพราะว่าลวงเลขงวดนี้บ่มีศูนย์ เพราะว่านะ
เพราะว่าย้านบ่มีคนพร้อมก็เลยหยุด
เออ บ่มี กระทั่งกัน
หยุดเจ้า ศูนย์ก็แปลว่าเลขบ่มีศูนย์เนาะลุง
เออ ลาวว่า กันหมอนั่นว่า กันเจ้าสูนมึนบ่เซานี่ กันข้อยห้ามเจ้าบ่ฟังเลย ปุ๊บไปสูนแต่ลาวนี่ ข้อยสิบ่ห้ามเจ้า ข้อยสิเข้าข้างทางพี้ได้นั่นน่ะ
โอ้
ค่ะ
หยุดทันทีเลยได้บัดนี้
ค่ะ
หยุดทันทีทันหันเลยนะ
ค่ะ
แบบบ่ไปไสเลย
บอกง่ายๆ หยุดสูนหยุดจะฮ้ายเลย
หยุดจะฮ้ายเลยเฉย
คุณพ่อแปงก็เลยคิดว่าเลขงวดนี้ศูนย์นี่บ่มี
บ่มี เลขจะให้เลขไป ให้ ตัวสองตัวมันให้ 887 นะ
ค่ะ
แต่ให้สามตัวก็เรามันตั้งอยู่ทางแขน 987
987
มันตัวเดียว
ค่ะ
ตัวนี้ก็มีอะไร
987
987
เพราะว่า
ก็สองตัวเด็ดๆ เลยครับ 87 ตัวเดียว
คันสองตัวกับ 87 ตัวเดียว
ค่ะ เป็นลุงตัวเก่าคือเก่าเนาะ
ลุงตัวเก่าคือเก่า เพราะว่าให้ซื้อเอานะ ให้กลับ
เน้น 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 87 บ่พ่อ
เน้น 87 นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าระวังแต่เลขหน้า มันเคยออกแต่เลขหน้านะ คันฝัน
โอ้ ค่ะ
ถ้าออกเลขหน้าก็สิเป็น 98 จังซี่เนาะ
98 89 นี่แล้วก็ซื้อ ค่ะ เฮาซื้อกลับเอานะ
ค่ะ ก็ตัด
เฮาตัดซื้อเนาะ สองตัวนะตัดซื้อเอา
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดเอาในนี้ล่ะเนาะ
ก็ศูนย์บ่มีงวด
ศูนย์บ่มี
บ่
จะหายย้อนกินเหล้าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเอาขวดเหล้าเข้า
เห็นย่างมาปุ๊บ ว่าขวดเหล้าตั้งไว้อยู่ ก็ลงไปสูนเอง เจ้าของมึน เจ้าของอยากฆ่า คนตีคนนะ
ค่ะ
เหล้าตั้งไว้คือเก่า แนมเห็นขวดเหล้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มึนให้เพิ่น มื้อนี้ได้ห้าม ห้ามก็บ่ฟัง ม่อนเด็กน้อยก็ย่างใกล้มา เพิ่นหาเลยห้าม
ค่ะ
เอ้ย ข้อยห้ามบ่ฟังนี่ คือข้อยบ่เข้าข้างเจ้าได้ เพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ
ไปเข้าข้างผู้นี้ได้ เพิ่นว่านะ
ค่ะ
หยุดเลยบัด
หยุด หยุดทันทีเลย
อ๋อ
แต่ศูนย์บ่มีนะ
แต่ว่าเพิ่นมาหลายคนบ่ลุง
บ่มี เพิ่นผู้เดียวนะกินเหล้า
มีคนผู้เดียว
ข้อยมาชวนแล้วก็เพิ่นผู้เดียว
อ๋อ ค่ะ
ม่อนก็มาพอดี มาพ้อกันตอนเพิ่น
ก็มาพ้อกัน
เออ ไปห้าม หยุดไปเลยนะ
ค่ะ
มาอยู่บ้านลุงแปงนี่บ่คะ
จักก็บ้านคือว่าจุ่มว่าคือแค่นี้ล่ะ อยู่ตรงนั้น
บ่แม่นเลขที่ของลุงก็สิสำคัญอยู่
บ่ บ่ เอาตัวนี้ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่ลุงตัวใดหือ
3 ก็ 93
93 เนาะ
93
แต่ว่า
39 39
39
ค่ะ บ้านเลขที่คุณพ่อแป๋ง 39 เนาะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นว่าน่าจะบ่แม่นบ้านเลขที่
เอาบ่ ค่ะ บ่ต้องทันเอาดอก เพราะว่ามัน
ถ้ามักก็เอาเนาะ
ค่ะ ถ้ามักก็เอา
แต่ว่าเลขมันมีอยู่นี่
ค่ะ แต่ว่าคุณ
แต่คืออยู่นี่คือว่าเขาม่วน
แต่ว่าคุณพ่อแป๋งนี่มั่นใจว่าเลขนี่มันมีอยู่ในนี่ล่ะ เลขสามตัวนี่ 987 นี่ละ
หมุนอยู่นี่ล่ะนี่
ค่ะ
ซื้อตัวนี้ตัดหน้าทั้งหลังนี่ ทั้งหน้าทั้งหลัง
บ่แน่เด้ มีโอกาสบ่ที่เลขเก้านี่สิหันลงได้บ่พ่อ
หันเป็นหก
เป็นหกได้บ่
ก็บ่แน่เนาะลุงเนาะ เก้ากับหกตัวเดียวกัน
โอ้ หกบ่เป็นดอก
บ่เป็นแม่นบ่
บ่ เพราะว่าเราศูนย์ผู้เฒ่าสำนัก
ค่ะ ค่ะ
ผู้เฒ่ากับเราอีก
เป็นผู้เฒ่าเนาะ
โอ้
มันเป็นเก้าอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นหกบ่ได้ดอก
มั่นใจมี
แต่ว่าศูนย์ก็บ่มีอยู่แล้ว
เพราะว่ามีผู้เฒ่า
แม่น
ค่ะ
ผู้เฒ่าศูนย์
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้าน
เรา 89 87 ปีพอดี
มักก็หมุนลง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขมันมีส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันกับลุงมีส่ำนี้บ่ลุง
มีส่ำนี้
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ คุณลุงเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคมาทุกคน
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อแป๋งเนาะ 987 ค่ะ เน้น 87 เนาะค่ะท่านผู้ชม ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของพ่อแป๋งเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆ อยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากเอฟซีทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไส มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง หนวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่ คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถมีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในเข้ามาในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือนามช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีสีมงคลคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนานมานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอา นอกหั้นดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีเผิ้ง เผิ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่าง มันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ